ของในกระเป๋าก็จะมีสามอย่างนะผมตามที่ผมบัตร กาชาปองนั่นเองครับผมก็มากดสมัครงานก่อนนะผมก่อนเริ่มทำเราก็จะขึ้นอย่างนี้ครับผมคุณได้เริ่มต้นการทำงานเป็นคนเลี้ยงวัวแล้วไปเก็บฟางแล้วเอาไปให้วัวเพื่อรับเงินตอบแทนนั่นเองครับผมก็ตก ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เล่น จี ที เอ ใจละลายกับทุกคนกันด้วยครับผมเดี๋ยวผมช่อง pnx นะทุกคนวันนี้ก็อยู่ใน gtasanonline เซิร์ฟ Sinovac of roleplay นี่เองครับผมเป็นเซิร์ฟแนว roleplay ที่น่าเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งกันเลยครับผมก็ ของในตัวสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ที่เข้ามาครั้งแรกนะผมเราก็จะได้ เป็นน้ำเปล่าห้าพิซซ่าห้าแล้วก็มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะผมแล้วก็เงินในตัวอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับผมก็ ของเด็กใหม่ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ ใครที่ยังไม่รู้อะไรแล้วผมก็สามารถกด Y เพื่อดู ของในตัวว่าอะไรต่างๆได้นะผมก็อันแรกก็จะเป็น stat นั่นเองครับผมว่าเป็น status นั่นเองครับผม ก็กด status ก็จะขึ้นแบบนี้ครับผมก็จะมีบอกเพศบอกเงินในตัวบอกเงินแดงบอกวันที่เกิดแล้วก็ ประมาณนี้ผมก็สามารถมาดูได้ผมค่า stat มีบอก ค่าเลยประสบการณ์ก็คือค่าอ่า อี เอ็กซ์ พี ของเรานั่นเองครับผมว่า เอ็กซ์ พี แล้วเท่าไหร่ครับผมก็จะมีบอกทุกอย่างนะผมสามารถมาดูกันได้ผมกด Y แล้วก็กดที่ status ครับผมก็เป็นคล้ายๆเหมือนดูข้อมูลตัวละครเรานั่นเองครับผมง่ายๆนะผมก็กดอันต่อไปก็ผมก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองผมก็ ของในกระเป๋าก็จะมีสามอย่างนะผมตามที่ผมบอกก็จะมีน้ำเปล่าพิซซ่าแล้วก็มือถือนั่นเองนะผม ก็จะเป็นของเด็กใหม่ที่เราได้ จากเซิร์ฟตอนเริ่มเล่นนั่นเองนะผมก็ อย่างต่อไปก็จะเป็น อ่าเกี่ยวกับการตั้งค่าตัวละครของเรานั่นเองผมก็จะมีการ ออกแก๊งแสดงบัตรประชาชนหรือว่าใส่ใบขับขี่ครับผมเวลาตำรวจเรียกดูขอดูใบขับขี่หรือว่าดูบัตรประชาชนนั่นเองครับผมก็สามารถแสดงให้ ดูได้ผมเดี๋ยวเราแสดงดูก่อนว่าแสดงได้ไหม เรามีหรือเปล่าบัตรประชาชน โอเคเรายังไม่สมัครบัตรประชาชนนะผมก็สามารถไปสมัครได้นะผม ก็ทับ จี พี เอส ไปนะผมก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นระบบ donate นะผมซึ่งระบบ donate ของในเซิร์ฟก็จะประมาณนี้ผมมีปรับเปลี่ยน รหัสผ่านนะผมแล้วก็ วี ไอ พี เพิ่มความจุกระเป๋าแล้วก็ มีอาวุธ donate นะผมอาวุธ donate ก็จะมีไม้กอล์ฟแล้วก็มีดแล้วผมไม้เบสบอลแล้วก็ คูครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมแล้วก็มีคาตานะนะผม พลั่วเหรอหรือว่าอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นะผมราคาเจ็ดร้อยนะผมไม่รู้เหมือนกัน ก็อาวุธ donate ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผม กดยกเลิกไป ก็อย่างต่อไปก็จะเป็นกาชาปองนะผมสำหรับของระบบ donate นะผมก็จะเป็นกาชาปองนะผมราคาแค่ยี่สิบ point เท่านั้นนะผม ก็สามารถกดซื้อได้แต่ผมไม่มี point นะคนก็ อันสุดท้ายก็จะเป็นลำโพงนะผมอันอันละหนึ่งร้อย point นะผมก็สามารถซื้อแล้วก็มาเปิดเพลงได้นะผมเป็นลำโพงเปิดเพลงอะไรอย่างนั้นได้เองนะผม ก็สามารถมาซื้อกันได้นะผม ก็ อย่างต่อไปก็ผมก็จะเป็นระบบ จี พี เอส นะผมก็จะมีสถานที่ต่อไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะผมก็ จะดูงานเรียกสถานที่ต่อไปนะผมก็สถานที่ต่อไปก็ นี่ผมก็จะเป็นการบอกจุดนะผมบอกจุด ใน เซิร์ฟนี้ผมว่ามีจุดอะไรให้เราไปบ้างผมสถานที่ต่อไปนะผม อย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นงานถูกกฎหมายนะผมก็งานถูกกฎหมายก็จะมี งาน ค่อนข้างจะที่จะเยอะนะผมนี่ครับผม แล้วก็มีงานแปลกวงแปลก แปลกใหม่ด้วยครับผม ก็จะมีงานซ่อมแทงน้ำเก็บมะพร้าวสกัดทองคำแท้โอ้โหผลิตรถยนต์ด้วยผมการเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่กันเลยทีเดียวนะผม งานสุดท้ายได้เองครับผมก็จะเป็นงานผิดกฎหมายครับผมก็ สามารถไปดูคำใบ้ที่ Discord ได้นะผมก็สามารถไปดูคำใบ้ได้ผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมก็ภายในเซิร์ฟจะไม่บอกจุดนั่นเองผมสามารถไปดูคำใบ้ที่ Discord ของภายในเซิร์ฟได้ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่าง ของเซิร์ฟไว้นะผม แล้วก็ลิงก์โหลดด้วยผมก็จะทิ้งไว้ผม ก็ เดินมาตรงนี้นะนิดนึงครับผม ก็ก็เซิร์ฟมาก็เดินมาตรงนี้นึงนึงครับผมก็ตรงนี้จะเป็น บัตร กาชาปองนั่นเองครับผมก็เราต้องมีบัตรชั่วโมงออนไลน์ครบสิบใบนั่นเองครับผมหรือว่าออนไลน์ครบสิบชั่วโมงเอง ครับผมก็หนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้หนึ่งใบนะผมก็สิบชั่วโมงเราก็จะได้สิบใบแล้วสามารถมาเล่นกาชาปองตรงนี้ได้ผมในการกด N ไปนะผมก็เราต้องมี บัตรชั่วโมงออนไลน์ครบสิบนั่นเองนะผมก็สามารถมาเล่นกาชาปองได้ผมสำหรับสายฟรีนั่นเองผม <coughs> ก็เดิน มาตรงนี้ผมก็จะเป็นร้านค้านั่นเองผมทับ buy นะผมก็กดทับไปเลย B U Y นะผม นี่ ก็จะเป็น พิซซ่ากับน้ำเปล่าให้เราซื้อนะผมก็ เราซื้อสักอันละกันนะผม กด buy ไปแล้วก็กดซื้อไปปุ๊บ เรียบร้อยผมก็จะได้ค่าอาหารบวกไปสามสิบนะผม เอาละผมขึ้นรถทำไมเนี่ยโอ้ เนาะ ก็ เดี๋ยวมาตรงนี้ครับผมก็จะเป็นจุดเช่ารถของเรานั่นเองครับผมสำหรับ รถเด็กใหม่ครับผมก็จะเป็นรถป๊อปหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่น่าจะประมาณนี้ผมน่าจะเป็นรถป๊อปครับผมแต่ว่ารถเด็กใหม่ก็มีอยู่แล้วนะผมที่จอด ไว้ตรงนี้นะผม ก็จุดเช่ารถนี้ก็จะเป็นเวลาฉุกเฉินนะผมเวลาภายในเซิร์ฟไม่มีรถว่าอะไรนะผมก็สามารถ มาเช่าได้ผมราคาแค่ห้าร้อย เท่านั้นเองครับผมก็สามารถมาเช่าได้กรณีที่ไม่มีรถแต่ว่า รถเด็กใหม่ก็เขาก็จะมีไว้อยู่แล้วนะผมสำหรับรถเด็กใหม่ผมถ้า รถมีครับผมก็ไม่ต้องเช่าก็ได้นะผมมันเปลืองตังค์นะผม <laughs> อันนี้ไม่กรณีฉุกเฉินนะผม ก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันดีกว่าผมไม่เป็นการเสียเวลาทำเองครับผม ก็กดสตาร์ทไปผมก็ที่ที่กดสตาร์ทผมก็กดตรงนี้ผม นี่ มันก็จะสตาร์ทให้เรานะผมเห็นไหมครับก็จะสามารถขับได้นะผมถ้าใครยังไม่กดก็จะไม่สามารถขับรถได้ผมก็ เดี๋ยวเรามาทำงานกันดีกว่าผมไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองครับผมก็ทำการกดทับ จี พี เอส ไปนะผม จี พี เอส ครับผมแล้วก็กดที่งานถูกกฎหมายครับผม ก็ งานที่ผมจะแนะนำนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมแล้วก็อยู่ใกล้ด้วยครับผมก็จะเป็น งาน อ่าเลี้ยงวัวนั่นเองผมก็ใกล้มากนะผมเก้าร้อยเก้าสิบสี่เมตรนั่นเองครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองนะผมซึ่ง จุดของมันก็จะอยู่ตรง ผมนี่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 อยู่นี่นี่ ก็จะอยู่ อ่า โซนล่างๆเมือง แอล วี นั่นเองผมโซน ล่างขวานั่นเองครับผมก็จะติดอยู่ตรงนี้ผมเนี่ยผมซูมให้ดูแล้วกัน ก็ซูมได้ประมาณนี้นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ผมก็สามารถขับไปได้ผม โอเค เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่ผมถึงจุด งานเลี้ยงวัวกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมถึงแล้วกันไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงจุดงานเลี้ยงวัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จะอยู่ จุดก็จะอยู่ตามที่ผมบอกตอน เมื่อกี้ที่ผมบอกก่อนจะมางานนั่นเองครับผมก็สามารถ กลับไปดูได้ผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จุดหรือว่าดูกดแผนที่ดูใหม่ก็ได้ผมก็จะจุดเจออยู่ตรงนี้ครับผมก็บอก ไปแล้วนั่นเองครับผมก็ อย่างแรกครับผมได้ทำการเดินไปตรงนี้เพื่อสมัครงานนั่นเองผมก็ ให้มากดสมัครงานก่อนนะผมก่อนเริ่มทำเราก็จะขึ้นอย่างนี้ครับผมคุณได้เริ่มต้นการทำงานเป็นคนเลี้ยงวัวแล้วไปหยิบฟางแล้วเอาไปให้วัวเพื่อรับเงินตอบแทนนั่นเองครับผมก็ตกลงไปครับผมนี่ครับผม ก็อย่าลืมมาสมัครงานกันก่อนนั่นเองผมสำหรับ งานนี้ผมก็ ถ้าไม่สมัครก็จะไม่สามารถทำได้ผมแล้วก็กด N ไปแล้วผมก็ทำการหยิบฟางให้เรานั่นเองครับผม นี่ผมรอสักครู่นะผมรอให้มันเต็มหลอดตรงนี้ผมก็จะเป็นหลอดสีแดงตรงนี้นะผมข้างหลอดอาหารกับหลอดน้ำนั่นเองครับผม ก็เราได้ฟางนะผมแล้วก็มากด N ตรงนี้ครับผมนี่ N ไปเลยนี่ผมมันก็จะรอ สักครู่ผมรอให้มันเต็มหลอดสีแดงตรงนั้นนั่นเองผมมันการ เลี้ยงวัวให้เรานั่นเองครับผม นี่เราสักครู่นะผมเนี่ยผมเมื่อเต็มหลอดผมเราก็จะได้ เงินตอบแทนมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมจากการทำงานเลี้ยงวัวนั่นเองซึ่งเป็นงานที่ได้เงินค่อนข้างง่ายแล้วก็ ถือว่า สะดวกแล้วผมแล้วก็เร็วนะผมสำหรับใครที่ขี้เกียจไปไกลนั่นเองผมไปนอกเมืองอะไรเงี้ยผม เดี๋ยวผมจะทำอีกสักสองรอบประกันนะผม นี่ ก็ตามเหมือนเดิมเลยนะผมนี่หยิบฟางมาปุ๊บแล้วก็ เนาะ เอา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  มันจะหยิบฟางให้เราผมก็ เดินมาเหมือนเดิมครับผมเดินมากด N ตรงจุดเลี้ยงวัวนั่นเองครับผมนี่ ก็จะ เป็นการเลี้ยงวัวนะผมเป็นการให้ฟางวัวนั่นเองครับผม นี่ก็รอแดงสีแดงมาเต็มนะผม เนี่ยผมก็จะ ทำการรอสักครู่ผมไว้มันพักเหนื่อยนั่นเองผมมันก็จะเหนื่อย ก็เป็นระบบที่สมจริงนะผม <laughs> มีเหนื่อยด้วยโอเคกดอีกสักรอบแล้วกัน นี่ โอเคนะผมก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้คำสั่งอะไรของเซิร์ฟผมต้องการกดทับ help ไปได้เองผมก็จะมีคำสั่งเซิร์ฟนะผมต่างๆที่เรา พิมพ์นะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ผมมีคำสั่งต่างๆนะผม สามารถดูได้ผม ก็จะเป็นคำสั่งหลักๆนั่นเองผมสำหรับเซิร์ฟนะผม ก็แนะนำให้กดทับ help ดูนะผมแนะนำเลยนะผมก็จะเป็นคำสั่งนะผม ที่ต้องใช้ในเซิร์ฟนั่นเองครับผมโอเคครับผมครบแล้วนะผมสามรอบโอเค ก็เราจะจะได้เงินประมาณนี้ผมสำหรับ งานเลี้ยงวัวผมก็ คร่าวๆประมาณนี้นะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ผมสำหรับงานภายในเซิร์ฟแล้วก็ระบบต่างๆภายในเซิร์ฟก็จะประมาณนี้ละกันนะผม ก็ แนะนำเซิร์ฟนี้ผมให้มาเล่นนะผมเป็นเซิร์ฟ roleplay ที่ดีๆนะผมเอ้ยเซิร์ฟที่ดี ดีๆอะไรวะเนี่ย ก็เป็นเซิร์ฟที่ดี เซิร์ฟหนึ่งครับผมแล้วก็ระบบค่อนข้างจะดีครับผมแล้วก็ แบบค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะผมก็มีสถานที่ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะผมก็ ใครที่กำลังหาเซิร์ฟแนว roleplay น่าเล่นก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟนี้กันได้ครับผม ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะผมคลิปนี้ผม ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่าจะเป็นเซิร์ฟอะไรอีกนะผม หรือว่าใครอยากให้ผมมาเล่นเซิร์ฟอะไรก็สามารถทักมาทาง Facebook ที่ผมทิ้งไว้แล้วก็เพจหรือว่า Discord ที่ผมได้ผม ก็ส่วนใหญ่ผมจะแจ้งข่าวสารใน Discord ผมใครที่ยังไม่เข้าก็สามารถไปดูกันได้นะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะผมใต้คลิป description นี้นะผมก็อย่าลืมเข้าไป Discord แล้วผมแล้วก็เข้าไป กด ตามแล้วก็กดถูกใจเพจผมด้วยนะผมก็คุยผม ก็สร้างไว้นานแล้วแต่ผมไม่ได้ค่อยเข้าไปอะไรนั่นเองนะผมก็สามารถ ไปกดถูกใจอ้าวหัวหายกดไลน์ใหม่นะผมนี่ไงผมแก้หัวเราไว้นั่นเองครับผม คือไปสินี่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีนะผมก็ขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย ไปแล้ว
แค่ได้ยินเสียงก็ยังดี ถ้าเรารบกวนแกมากก็ไม่เป็นไรขอโทษที แกมีคนใหม่หรือยังถ้าเกิดว่ายังไม่มีอภัยให้ผมได้ไหมได้โปรดเถอะนะคนดียกโทษให้ผมเถอะนะผมจะไม่ทำให้เสียใจฉันรู้ว่าแกเหนื่อยล้าแต่